สหภาพยุโรปถ้าบอกว่าจะช่วยยูเครนก็ช่วยไปเลยนะ เพราะสหรัฐอเมริกาบอกไม่ไหวแล้วจ้า ค่าช่วยยูเครนมันแพงเหลือเกิน แถมฉันยังจะต้องมาจ่ายให้ยูเครนเยอะที่สุดกว่าใครเพื่อนอีกด้วยสหรัฐอเมริกาก็เลยบอกว่าถ้าจะ คลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีแอปพลิเคชันด้ามจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรแอปพลิเคชันที่ทำให้เราสามารถเข้าไปช้อปปิ้งเลือกซื้อหุ้นสหรัฐอเมริกากันได้ง่ายๆและสบายใจและที่ Sai ชอบที่สุดก็คือสามารถซื้อหุ้นได้ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมเดือนละหนึ่งครั้ง หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ หกจุดสี่ ล้านล้านบาทคือจำนวนเงินที่สหรัฐอเมริกาใช้ไปเพื่อช่วยเหลือยูเครนเมื่อสมัยของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนนี่คือข้อมูลที่ Special Inspector General เป็นคนรายงานกับสภาคองเกรสค่ะซึ่งถามว่าเงินจำนวนนี้เยอะไหม เฮ้ยเยอะดิไม่เยอะได้ยังไงตั้งแบบเกือบ สองแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วถ้าถามว่าเออเงินที่ให้ช่วยเหลือยูเครนไปจะได้คืนไหมโอ้โห นี่แหละคือคำถามที่ Donald Trump ก็อยากรู้ซึ่งตอนนี้ไปคุยเจรจาแบบดีลแร่หายากกับประธานาธิบดี Zelenskyy แต่ว่าดีลคือ ห้าแสน ล้านนะก็คือยังไม่สำเร็จแต่ที่แน่ๆเนี่ยไอ้ก้อน หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐที่สหรัฐอเมริกาจ่ายไปเพื่อช่วยเหลือยูเครนนะมันมีก้อนหนึ่งก็คือก้อนของ ยู เอส เอ ไอ ดี ยู เอส เอ ไอ ดี เนี่ยประมาณเกือบ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐตรงนี้ไม่ได้คืนแน่ๆจ้าเพราะว่าเป็นเงินที่ช่วยเหลือผ่าน ยู เอส เอ ไอ ดี เนี่ยเป็นเงินที่สหรัฐอเมริกาช่วยเหลือมนุษยชาติไม่ได้คืนแล้วก็เพราะว่าการที่จะไปช่วยเหลือยูเครนให้เอาไปตีรัสเซียเนี่ยมันแพงขนาดนี้ Donald Trump ก็เลยบอกว่าไม่น่าจะเอาด้วยแล้วนะถ้าเกิดว่ายุโรปอยากจะช่วยก็ช่วยไปควักเงินจ่ายเองช่วยเหลือตัวเองไปเลยอเมริกาไป ซึ่งที่สหรัฐอเมริกาเขาออกตัวแบบนี้เนี่ยเขาให้เหตุผลอย่างนี้นะคะว่า ประเทศต่างๆที่อยู่ใน NATO ที่บอกว่าอยากจะป้องกันตัวเองอะแต่ว่าแต่ละประเทศอะจ่ายเงินเพื่อที่จะเอามาใช้ในการปกป้องตัวเองด้านการสงครามน้อยมากสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศเดียวที่จ่ายเยอะที่สุดเลยดูจากชาร์ตนี้นะคะก็คือประเทศต่างๆใน NATO เนี่ยจ่ายเงินค่าเกี่ยวกับ defense spending หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับกลาโหมการทหารการปกป้องตัวเองเนี่ยไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ด้วยซ้ำยิ่งประเทศใหญ่ๆนะอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันจ่ายค่า defense spending กันอยู่แค่ราวๆ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นเองแต่เอาจริงๆข้อตกลงมันก็คือที่ สองเปอร์เซ็นต์ ป่ะ Donald Trump เลยบอกไม่ได้ดิจะมาจ่ายกันแค่นี้แล้วให้อเมริการับภาระเยอะที่สุดได้ยังไงถ้าอยากจะให้สหรัฐอเมริกาแบบช่วยเหลืออยู่ต่อนะทุกประเทศจะต้องจ่ายค่า defense spending หรือว่าค่าการป้องกันตัวเองทางด้านการทหารไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โอ้ยหนาว กรีดแทนยุโรปหนึ่งกลุ่มได้ไหมเพราะว่าแค่นี้สภาพเศรษฐกิจของยุโรปก็คือ แข่งกันป่วยแล้วนะ จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าการทหาร ค่ารบค่าป้องกันตัวเองได้ขนาดนี้แถมที่ผ่านมาก็คือสหรัฐอเมริกาก็ดูจะเป็นประเทศที่แบบเออยื่นมือเข้าช่วยเหลือมาตลอด NATO ทำไงปล่อยจอย ไม่ได้มีอาวงอาวุธอะไรในสต็อกกันขนาดนั้นหรอก แต่ตอนนี้เมื่อสหรัฐอเมริกาส่งสัญญาณว่าอาจจะไม่อยู่ช่วยต่อยุโรปก็ต้องควักเนื้อค่ะ แม้กระทั่งประเทศอังกฤษที่ Brexit จากสหภาพยุโรปไปแล้วนะคะ ก็ยัง ทุ่มช่วยยูเครนเลย มีสัญญาหนึ่งที่แบบ โอ้โห เขาทำสัญญากันขนาดนี้เลยเหรอ น่ากลัวมาก คือข้อตกลง ยู เค อังกฤษจะให้ความช่วยเหลือยูเครนไปเลย หนึ่งร้อย ปี ยูเครนจะรบนาน หนึ่งร้อย ปีเลยเหรอ ล้อเล่นล้อเล่น คงไม่ใช่เพราะว่ายูเครนจะรบนาน หนึ่งร้อย ปีหรอก แต่ว่าไอ้ข้อตกลงที่ ยู เค จะช่วยเหลือยูเครน หนึ่งร้อย ปีนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ โดยข้อตกลงนี้นะคะ มันมีใจความสำคัญค่ะว่าประเทศอังกฤษจะให้เงินปีละ สามพัน ล้านปอนด์ไปถึง ร้อย ปีก็คือ สามแสนล้านปอนด์พอดีเลย เยอะมาก ซึ่งด้วยเหตุผลกลใดทำไมอังกฤษถึงจะต้องไปสัญญาให้เงินเยอะแยะขนาดนี้กับยูเครน ไซก็ไม่รู้ เอาจริงคือไม่ได้หาตรงนี้มานะ แต่ว่าถ้าพูดกันในแบบส่วนของความคิดเห็น ถ้าทรายเป็นประชาชนอยู่ในประเทศนั้น แล้วรู้ว่ารัฐบาลของตัวเองอ่ะจะต้องเอาเงินเยอะแยะขนาดนั้นไปให้ประเทศอื่น แกเป็นประชาชนที่ไหนก็ไม่ชอบ จริงปะมันจะต้องคิดแหละว่าเฮ้ยทำไมแบบผู้นำระดับประเทศระดับรัฐบาลเขาถึงไปตกลงอะไรกันแบบนั้น แต่ก็มีคนออกมาช่วยจะเรียกว่าหาคำตอบให้ก็ไม่เชิงแต่ ช่วยเราระบายอารมณ์นี้ออกมาได้ค่ะ ก็คือตัวแทนของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งบอกเลยว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาชุดนี้คือเขาแบบวาจาแซบกันทุกคนไม่ได้แซบกันแค่พ่อใหญ่ Donald Trump แม้กระทั่งเจดีแวนส์ค่ะรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะเขาก็ได้เอาเรื่องราวที่เหล่าผู้นำของประเทศสหภาพยุโรปคุยกันกับผู้นำของสหรัฐอเมริกาเอามาแฉ ไม่ใช่เอามาเล่าให้สาธารณะฟังกันค่ะว่าเจดีแวนส์เล่านะ พวกยุโรปนะเวลาพูดออกสื่อต่อหน้าสาธารณะก็จะบอกว่าเราจะอยู่เคียงข้างยูเครนเราจะสนับสนุนยูเครนไปสิบปีร้อยปีก็มีแต่พอลับหลังในที่แบบ private ที่ส่วนตัวเว้ยยกหูโทรศัพท์คุยกันคุยกันว่าเฮ้ยเราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะเว้ยเราต้องแบบเออเราต้องมานั่งคุยกันจับ Zelenskyy มานั่งโต๊ะมาเจรจาซึ่งเจดีแวนส์เขาบอกว่าผมไม่ได้แคร์เลยนะว่าไอ้ต่อหน้าสาธารณะเนี่ยพวกผู้นำเหล่านั้นจะไปพูดว่าอะไรสิ่งที่ผมแคร์ก็คือเรื่องที่เขาคุยกันแบบจริงๆอ่ะส่วนตัวมากกว่าว่าจะต้องไปเอาตัว Zelenskyy ประธานาธิบดีของยูเครนมานั่งโต๊ะมาคุยกันอันนี้แหละคือสิ่งที่มันจำเป็นมันจะปล่อยให้ ยูเครนลากสงครามยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้ ฟังเสียง
Sometimes you'll have European heads of state who in public will puff up their chest and say, we're in it with President Zelenskyy for the next ten years. And then in private, they'll pick up the phone and say, we can't, this can't go on forever. He has to come to the negotiating table. So I, I honestly don't care what the Europeans say in public. What I, what I care is what they say in private.
ซึ่งการตัดสินใจทิ้งทุนไม่อยากจะช่วยเหลือ NATO ไม่อยากจะช่วยยูเครนแล้วของสหรัฐอเมริกานี่ทรายคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่แบบ เฮ้ยเลิศของอเมริกาเลยนะ เพราะว่ามันเท่ากับการตัดภาระก้อนใหญ่ออกไปเลย โดยเฉพาะเมื่อดูสัดส่วนของหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี แล้วแล้วก็หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้นู่นพุ่งไปแล้วจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี มันไม่เหลือโควต้าให้กู้มาทำอะไรที่ไม่มีประโยชน์ เช่น มันไม่เหลือโควต้าให้กู้มาเพื่อช่วยประเทศอื่นไปรบอะ ใช่ปะ แต่สหรัฐอเมริกาเขาคงคิดอย่างนี้นะว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุโรปเนี่ย เฮ้ย มาดูกันหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของยุโรป มันยังอยู่แค่ราวๆแบบ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบแปด เฮ้ย เยอรมันอยู่ที่แบบ หกสิบ กว่าๆ อยู่ยังมีรูมให้กู้ไง อยู่แค่หนี้แบบ แปดสิบ กว่าอะไรอย่างเงี้ย กู้กู้ต่อไปอีกก็ได้ ถ้าถ้าไม่ได้กลัวว่าเศรษฐกิจของประเทศมันจะแย่ไปมากกว่านี้นะ ซึ่งสหภาพยุโรปค่ะ ก็จัดไป เออร์ซูลา วอนเดอร์เยน ประธานของสหภาพยุโรปบอกอย่างนี้นะคะ ว่าอนุมัติวงเงินกู้ไปเลย หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านยูโร ให้กับการทหาร การปกป้องประเทศ defense spending การรักษาความปลอดภัยด้าน Cyber Security อะไรใดๆ ทุ่มมันไป แล้วที่สหรัฐอเมริกาออกมาบอกว่า เฮ้อ EU นะไม่ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายทางด้านการทหารเลยนะ จ่ายไม่ถึงประเทศละ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี EU เขาออกมาบอกนะว่า ก็ข้อตกลงเคยบอกเอาไว้ว่าให้จ่ายไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งประเทศส่วนใหญ่ในสหภาพยุโรปก็คือทำได้ ก็ไปดูกราฟกันเอาเองว่าได้ไม่ได้ เล่ามาถึงตรงนี้เนี่ย พอดีว่ามันมีหลายคนที่เข้ามาถามทรายนะว่าเออเราจะรู้ข่าวการบ้านการเมืองของโลกนี้ไปทำไมมันเอาไปทำอะไรได้ แล้วมันเอาไปวิเคราะห์อะไรต่อได้ บอกเลยว่า มันใช้อย่างนี้นะคะ พอเรารู้ข่าวทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมองเห็นว่า เออ ไอ้ตรงนี้แหละที่สำคัญ ก็คือสิ่งที่จะตามมาหลังจากที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าจะถอนตัวออกจากการช่วยเหลือยูเครน NATO ก็ต้องดิ้นค่ะ EU ก็ต้องดิ้นค่ะ EU ก็จะต้องควักเนื้อของตัวเองนะคะ ออกมาเพื่อที่จะทุ่มงบลงไปในด้านการทหาร สิ่งนี้ก็เลยทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการทหารของสหภาพยุโรปพุ่งแรงสุดๆเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการทหารของยุโรปนะคะ เทรดกันที่พรีเมียม หกสิบเปอร์เซ็นต์ พรีเมียม หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันแปลว่า แพงกว่าสินทรัพย์ที่มีอยู่จริงๆอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสหภาพยุโรปนะได้ทำการอัดเงินเข้าอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการทหารของยุโรปมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็คือตั้งแต่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเป็นต้นมายุโรปเขาก็ได้กริดแล้วแหละว่าเออเขาจะต้องดูแลตัวเองเขาก็เลยอัดเงินลงมาในส่วนนี้ทำให้ตั้งแต่เปิดปี สองพันยี่สิบห้า มานะคะ หุ้นของยุโรปเนี่ยมันพุ่งพุ่งขึ้นไปสูงสุดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะตอนนี้อยู่แถวๆ เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้หุ้นของตลาดยุโรปเนี่ยมันคือหุ้นที่ โตสูงบนเศรษฐกิจที่โตต่ำแถมอัตราหนี้ยังสูงอีกด้วย Sai เรียกสิ่งนี้ว่าการเลิกคบ การแยกทางกันของตลาดหุ้นกับเศรษฐกิจ เพราะว่าสิ่งนี้เราเคยเห็นมาล่าสุดไม่นานมานี้เลยนะ ก็คือตอนช่วงโควิดค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยกราฟของราคาสินทรัพย์จะหุ้นจะคริปโตอะไรก็เหอะ มันพุ่งแรงมากๆเลยใช่ไหม สวนกับสภาพเศรษฐกิจตอนโควิดที่มันแย่มากๆ สภาวะการเลิกคบระหว่างราคาหุ้นกับเศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าการพิมพ์เงินค่ะ อัดเงินเข้าระบบค่ะ หรือว่าไอการปล่อยกู้จำนวนมากๆจากรัฐบาลเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นสาเหตุ ซึ่งไอ้วิธีการแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ราคาสินทรัพย์มันสูงขึ้นจริงๆ แต่คนที่จะได้ประโยชน์จากสินทรัพย์นั้นนะคือนิดเดียวค่ะ คือคนที่อยู่ในกลุ่มที่จะได้ประโยชน์แค่นั้นเลย และสิ่งนี้มันจะทำให้เกิดความต่างของชนชั้นหนักขึ้น ดูจากในกราฟนี้เลยก็คือมันจะทำให้มีคนได้ประโยชน์นิดเดียวเลยก็คือหางสีเขียวตรงนี้ใช่ปะแล้วก็มีความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงมากขึ้นก็คือน้องหางสีแดง ซึ่งข้อมูลตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเอามาคิดในแบบของนักลงทุนผู้มีสิทธิ์จะเลือก แล้วเราก็เลือดเย็นก็ได้ เพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการที่จะไปช่วยเหลือเขาได้หรือไม่ได้ตรงนั้นอยู่แล้วใช่ปะแต่เราสามารถคิดพิจารณาว่าเราจะเกาะโฟลว์ความได้ประโยชน์ของสิ่งนี้ได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องไปพิจารณานะว่ามันจะได้หรือว่ามันจะเสียประโยชน์อีกทีนึง จากเรื่องนี้ถ้าให้ Sai คิดนะ Sai ก็จะคิดว่าเออยุโรปเนี่ยจะต้องอัดเงินเข้ามาในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการทหารของเขาใช่ป่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเพิ่งจะออกตัวแรงว่าจะออก แปลว่ายุโรปอาจจะต้องอัดเงินเข้ามาในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นอีก เราก็สามารถที่จะไปแบบเออควานดูได้ว่าหุ้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทหารของยุโรป หรืออีกฝั่งหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาบอกว่าจะเทแล้ว NATO เนี่ยจะไม่เอาเงินไปช่วยเหลือการทำสงครามของยูเครนกับรัสเซียแล้วเนี่ยนะ มันก็เป็นไปได้ว่าสหรัฐอเมริกาจะมีงบประมาณเหลือกลับมาเพื่อที่จะมาสนับสนุนประชาชนของเขาให้มีกำลังในการบริโภคแล้วก็อุปโภคพื้นฐานภายในประเทศมากขึ้น ซึ่งทำให้เราเนี่ยนะสามารถมองได้ว่าเออหรือว่าเราจะพิจารณาหุ้นแบบอุปโภคบริโภคพื้นฐานของสหรัฐอเมริกาเพิ่มเติม เพราะว่าตอนนี้ไข่ในสหรัฐอเมริกาหูแพงสุดๆเลยเห็นกราฟนี้ไหมมันขึ้นไปนะโหลละแปดดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ ไข่ไก่ฟองเดียวอ่ะฟองละ ยี่สิบสาม บาทแกมันแพงมาก รัฐบาลต้องหางบมาช่วยประชาชนเพื่อที่จะทำให้ของกินของใช้พื้นฐานที่ถูกลงก่อนแล้วมั้ง แต่ถามว่าเราจะเข้าหุ้นตัวไหนดี สมมุติว่าถ้าจะเข้าหุ้นพวกแบบอุปโภคบริโภคอะไรอย่างเงี้ยต้องไปศึกษากันก่อนเพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยง แต่ถ้าถามว่าอยากซื้อหุ้นในสหรัฐอเมริกา หรือว่าสนใจหุ้นเกี่ยวกับการทหารของยุโรปที่ list อยู่ในตลาดของสหรัฐอเมริกาไปซื้อที่ไหน ก็สปอนเซอร์ใจดีของคลิปเราไงคะ ซื้อที่แอปพลิเคชันดามของธนาคารเกียรตินาคินภัทรเนี่ยแหละโหลดเลย ส่วนถ้าเราจะมาดูกันว่า flow เงินจากยุโรปนั้นจะเข้ามาในอุตสาหกรรมการสู้รบหรือว่าการทหารของยุโรปเพิ่มขึ้นหรือว่าไปต่อมากกว่านี้ไหม เราก็ต้องมาดูว่าสงครามมันมีแนวโน้มจะจบได้หรือเปล่า ซึ่งการที่สงครามยูเครนรัสเซียจะจบได้ก็คือ หนึ่ง Zelenskyy ยอมเจรจาตกลงกับ Donald Trump แล้วก็ประธานาธิบดี Vladimir Putin แบบเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกคนจบได้แบบดีลสันติภาพกลับมา หรือรัสเซียเงินหมด ซึ่งรัสเซียไม่น่าจะเงินหมดง่ายๆ เพราะว่ารัสเซียได้รายได้จากการขายน้ำมันและขายน้ำมันให้จีน ถ้าถามว่าเศรษฐกิจของรัสเซียมันจะพังเพราะว่าการ sanction ของสหรัฐอเมริกาไหม ที่ผ่านมา สาม ปีเศรษฐกิจรัสเซียไม่ใกล้เคียงความพังเลย และก็ดูไม่น่าจะพัง วันนี้พรุ่งนี้ด้วย แต่ที่แน่ๆเนี่ยอเมริกาจะชิ่งงานนี้คนที่หนาวที่สุดก็คือ NATO แต่ถ้าถามว่าจากข่าวนี้ทั้งหมดทั้งมวลทรายจะสรุปว่าอะไรทรายจะสรุปแค่ว่า อะไรทำแล้วประเทศชาติกับประชาชนไม่ได้ประโยชน์ ก็เลิกทำมันเถอะ